ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย เป็นนั้นว่าวันนี้ก็มาพบกับบรรดาญาติโยมพุทธบริษัท ในเรื่องราวของพระเวสสันดรต่อไป สำหรับเสียงบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย จะเห็นว่ามันเคลือไปก็โปรดทราบว่ากำลังเป็นหวัดมาก เมื่อเล่าเรื่องของท่านต่อไปว่า เมื่อพระนางมัทรี เห็นพระเวสสันดรได้ตรัสแก่พระอินทร์ ว่าพร้อมที่จะยกพระนางมัทรีให้เป็นทาน ทั้งนี้ก็พระองค์เห็นแก่พระโพธิญาณเป็นสำคัญ แล้วก็มองหน้าพระนางมัทรีคิดจะดูว่าพระนางมัทรีนี่จะมีความรู้สึกยังไง แต่พระนางมัทรีก็ได้กราบทูลไปว่าทำไมพระองค์จึงได้เพ่งหม่อมฉันแบบนี้ เพราะว่าหม่อมฉันนี้เป็นพัญญา พระองค์จะซื้อจะขายก็ได้ หรือว่าจะฆ่าให้ตายก็สามารถจะทำได้เพราะว่าหม่อมฉันเป็นของพระองค์เป็นสมบัติของพระองค์ เป็นว่าหลังจากนี้ต่อไปก็ขอต่อตอนนั้นเลยเพื่อบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายจะได้ไม่รำคาญ แต่ว่าวันก่อนรู้สึกว่าจะรำคาญตอนท้ายเสียนิดหนึ่ง ที่ไปสะกิดใจท่านนักปราชญ์เข้า แต่มันก็จำเป็นบรรดาญาติโยมพุทธบริษัท เมื่อท่านทั้งหลายเหล่านั้นสามารถจะจ้วงจาบโจมตีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่เขาทั้งหลายเหล่านั้นอาศัยสีผ้ากาสาวพัส อันเป็นศาสนาขององค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาค ตั้งตนเป็นปูชนียบุคคล แต่ก็สามารถมาทำลายความดีขององค์สมเด็จพระทศพล อย่างนี้อาตมาถือว่ามีความจำเป็นอย่างยิ่ง ที่จะต้องพูดให้บรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงทราบ ว่านักบวชในพระพุทธศาสนาเนี่ยมีอยู่สี่ประเภทประเภทดีนะ ดีเนี่ยมีอยู่สี่ประเภทหนึ่งสุขวิปัสสโก สองเตวิโชสามชลพิญโยสี่ปฏิสัมภิทัปปโต สำหรับสุขวิปัสสโกจริงๆบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทชายหญิง ถึงแม้ว่าท่านจะไม่เห็นอะไรท่านก็ไม่จ้วงจาบองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดา เพราะว่าท่านเป็นพระอริยเจ้า เอางี้ก็แล้วกันนะ เขาไม่เห็นผีไม่เห็นเทวดาไม่เห็นนรกไม่เห็นสวรรค์ แต่ว่าทุกท่านก็มีความมั่นใจว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาตรัสจริง ทั้งนี้เพราะว่าท่านทั้งหลายเหล่านั้นตัดกิเลสไปสมุจเฉทประหาร คนที่จะจ้วงจาบองค์สมเด็จพระพิชิตมารบรมศาสดา นั่นก็หมายความว่าเป็นคนตาบอดจริงๆไม่ใช่หลับตาแล้วก็ผ้าดำผูกตาเดินไปในที่มืด เป็นคนที่ไร้ประสาทตาไร้ประสาทใจไร้ประสาทปัญญาจริงๆเมื่อบวชเข้ามาในพระพุทธศาสนากฎแห่งการปฏิบัติ3รายการคือ1อธิศีลสิกขา รักษาศีลในการเคร่งครัด2อธิจิตสิกขา สามารถทำฌานสมาบัติให้มันเกิดขึ้นแล้วก็3อธิปัญญาสิกขา ใช้ปัญญาตัดกิเลสให้เป็นสมุจเฉทประหาร ท่านคงไม่ได้ทำอะไรเลย ถ้าทำอะไรได้จริงๆเป็นแค่มีกำลังใจถึงฌานโลกี ทั้งนี้ก็จะเห็นว่าคำสอนขององค์สมเด็จพระชินสีห์บรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่ได้มีอะไรเพ้อเจ้อเหลวไหลแต่ประการใดเลยเอาเรามาเล่าเข้าเรื่องกันสมัย ว่าตนับในบัดนั้นท้าวโกสีสกเทวราช ก็ทรงประจักษ์ในพระราชอัธยาศัย อันเป็นปราณีตของทั้งสองกษัตริย์ จึงได้ทรงตรัสสรรเสริญพระเกียรติคุณ ของพระเวสสันดรด้วย และก็ของพระนางมัทรีด้วยเป็นอันมาก พระจึงได้ตรัสว่าทวยเทพทุกสวงสวรรค์ จะพากันสาธุการว่าพระองค์ได้ ทรงทำสิ่งที่ใครๆสามารถจะทำได้โดยยาก ความจริงก็ไม่น่าจะบอกว่าทำได้โดยยาก ต้องกล่าวว่ายากที่จะทำได้ ดีไม่ดีถึงก็ฆ่ากันตายเพราะเรื่องเมีย ที่ได้กล่าวแต่ว่าการเสียสละเช่นนี้ คนไม่ดีทำตามไม่ได้ เนี่ยทรงชมทั้งพระเวสสันดรว่าสามารถทำได้ในสิ่งที่คนอื่นทำไม่ได้ แล้วก็ชมพระนางมัทรีว่าถ้าคนไม่ดีเนี่ย จะปฏิบัติตามไม่ได้ เพราะว่าทางของคนดีนั้น คนไม่ดีตามได้ยาก นี่ ตรงนี้ก็มาดูว่าไอ้ทางของคนดีนะคนไม่ดีตามได้ยาก ก็เหมือนกับองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าเทวดามีจริงพรหมมีจริงนรกมีจริงเปรตมีจริงอสุรกายมีจริง พระนิพพานเป็นของจริงไม่ใช่ของศูนย์ แต่ว่าเขาก็ต้านทานกันนั่นหมายถึงคนไม่ดี เพราะฉะนั้นคนดีกับคนไม่ดีถ้าว่าอย่างนั้นนะ คนดีกับคนไม่ดีจึงได้รับผลต่างกันคือไม่เสมอกัน อย่างกับคนดีเขาเชื่อพระพุทธเจ้าเขาก็ปฏิบัติตามพระพุทธเจ้า ก็ทรงศีลให้บริสุทธิ์ทำฌานสมาบัติให้เกิด ทำจิตให้ตัดกิเลสเป็นสมุจเฉทประหารเขาก็เห็นผีเห็นเทวดาเห็นนรกเห็นสวรรค์ แต่สำหรับคนไม่ดีนั้นก็บวชอาศัยพระพุทธศาสนากิน เอาผ้ากาสาวพัสเป็นธงชัยของอรหันต์ ไปหลอกลวงบรรดาชาวบ้านที่มีความเคารพในพระพุทธเจ้าเอาว่ากันอย่างนี้ดีกว่ามันชัดดีแล้วพระอินทร์ยังได้ตรัสว่าตรัสดังต่อไปนี้ว่างั้นมาตรัสไปแล้วนะ ก็ทรงดำริว่าเราไม่ควรจะอยู่ช้า แล้วจึงได้ตรัสต่อไปว่า เทวะข้าแต่พระองค์ผู้ประเสริฐตอนนี้ท่านเป็นพราหมณ์ พระอินทร์ท่านแปลงเป็นพราหมณ์มานี่นะ ถ้าว่าพระเวสสันดรจะรู้ว่าพระพราหมณ์แก่คนนี้เป็นพระอินทร์หรือไม่อาตมาไม่ทราบ ท่านตรัสว่าข้าพเจ้า รับมัตสีเป็นสมบัติของข้าพระพุทธเจ้าตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป เวลานี้พระนางมัตสีเป็นสมบัติของข้าพระพุทธเจ้าแล้ว แต่ถ้าว่าข้าพระพุทธเจ้าเป็นคนแก่ แลดูพระนางมัตสีนี่ยังสาวจัด ถ้าจะนำไปเป็นภรรยาของข้าพระพุทธเจ้าก็รู้สึกว่าวัยต่างกันไปมาก ยากที่จะอยู่ด้วยกันให้มีความสุข ข้าพระพุทธเจ้าอาจจะสุขใจแต่กายมันก็เป็นทุกข์เพราะเป็นคนแก่ และบริการบัที่สองพระนางมัททีนี่เราก็ยังเป็นสาว เป็นคนคู่บุญบารมีของพระองค์มาแต่ในกาลก่อน ฉะนั้นข้าพระพุทธเจ้าขอรับพระนางมัทรีนี้ไว้เป็นสมบัติของข้าพเจ้าตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป แต่ถ้าว่าแต่ข้าพระพุทธเจ้าจะนำพระนางมัทรีไปเห็นว่าไม่สมควร ฉะนั้นข้าพระพุทธเจ้าขอถวายพระนางมัทรีนี้ไว้แก่พระองค์ ไม่ได้ถวายคืน ถวายไว้แก่พระองค์ พระองค์มีพระราชประสงค์สิ่งใดก็ให้เป็นไปได้ตามเดิม คือต้องการให้พระนางมัทรีเป็นมเหสีตามเดิมก็เป็นได้ ถ้าจะใช้พระนางมัทรีเพื่อประโยชน์อะไรก็ได้ แต่ถ้าว่าถ้ามีบุคคลใด จะมาขอพระนางมัทรีนี้ให้ไม่ได้เพราะพระนางมัทรีเป็นของข้าพระพุทธเจ้า ถ้าจะให้แก่ใครเมื่อไรต้องตามข้าพระพุทธเจ้ามาก่อน ถ้าข้าพระพุทธเจ้าไม่อนุญาตพระองค์จะให้แก่คนอื่นไม่ได้เพราะพระนางมัทรีเป็นสมบัติของข้าพระพุทธเจ้า ท่านก็กล่าวต่อไปว่าขอท่านทั้งสอง จงเป็นคู่บุญบารมีกันไปจนถึงที่สุดแห่งชีวิตเถิด หมายความว่าข้าพเจ้าจะไม่มาขอพระนางมัทรีไป แต่ก็ยังถือสิทธิว่าพระนางมัทรีเป็นของข้าพระพุทธเจ้า ฉะนั้นข้าพเจ้าเวลานี้ถือว่าเป็นเจ้าของ มีสิทธิเหมือนกับเป็นบิดาของพระนางมัทรี ฉะนั้นพระองค์จะให้พระนางมัทรีใครไปนี่ต้องขออนุญาตก่อน นี่เป็นอันว่าท่านกล่าวว่าพระอินทร์ไปทูลเชิญท่านมาพระอินทร์ก็ไม่ได้ทอดทิ้ง พระอินทร์กล่าวดังนี้แล้วจึงได้แสดงตนให้ทราบว่าข้าพระพุทธเจ้าไม่ใช่พราหมณ์ ข้าพระพุทธเจ้านี่คือท้าวโกสีสกเทวราช ที่เขาเรียกกันว่าพระอินทร์ หลังจากนั้นพราหมณ์ก็กลายเป็นพระอินทร์ขึ้นมาทันที มีรูปร่างหน้าตาสวยสง่าราศีมีรัศมีกายเปล่งออก บอกชัดว่าท่านคือพระอินทร์แน่ แล้วก็ยินดีท่านนี้กล่าวต่อไปว่านี่ข้าพเจ้าคือท้าวโกสีสกเทวราชคือพระอินทร์นะ อย่าลืมว่าพระนางมัทรีเวลานี้นะเป็นสมบัติของพระอินทร์แล้ว ขอพระทูลกระหม่อมแก้วถ้าจะทำอะไรลงไปกับพระนางมัทรี ในเรื่องของทางไม่ดีคือจะให้พระนางมัทรีเป็นทานก็ตาม จะให้ไปอยู่กับใครนั้นไม่ได้เพราะพระนางมัทรีเป็นสมบัติของข้าพระพุทธเจ้า แต่ข้าพระเจ้าขอมอบให้เป็นภารกิจของพระองค์ ที่จะมีพระนางมัทรีไว้ปฏิบัติให้มีความสุขในเรื่องการบำเพ็ญเนกขมบารมี ในอีกรายการหนึ่งข้าพระพุทธเจ้าก็มีความยินดี ที่จะประสาทพรให้สมความปรารถนา ท่านต้องการอะไรจงบอกมา ขอให้เลือกมาเสนอขึ้นมาเถิดจะเอาแบบไหนก็ได้ ข้าพระพุทธเจ้าจะให้ทุกประการ เพราะทั้งนี้พระหน่อองค์สมเด็จพระพิตมานมีความดีเกินกว่ามนุษย์ธรรมดา ที่ไม่คัดค้านความรู้สึกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในกาลก่อนๆแต่องค์สมเด็จพระชินวรทุกองค์ตรัสว่า ทุกคน ต่อไปในโลกนี้คนดีจะมีไม่ขาด คือบุคคลประเภทนั้นได้แก่บุคคลผู้ปรารถนาพระโพธิญาณ เป็นนั้นว่าเมื่อพระเวสสันดรได้ทรงสดับอย่างนั้น พระเวสสันดรก็ดีพระนางมัทรีก็ดี ฟังแล้วก็ชื่นใจมากว่าตนคนก่อนนะ ฟังคนแก่พูดก็ชื่นใจ ต่างคนต่างก็มีความยินดีปรีดา แต่ตอนที่มาคนแก่กลายเป็นพระอินทร์ก็ยิ่งชื่นใจใหญ่ ทั้งสองท่านก็ลุกขึ้นถวายนมัสการแสดงความเคารพในพระอินทร์ดีใจมาก หลังจากนั้นมาพระเวสสันดรและพระนางมัทรีได้ทรงสดับด้วยความดีใจแล้ว จึงเสนอขอประทานพร8ประการด้วยกัน แต่ว่าการขอประทานพรนี่พระเวสสันดรเป็นคนขอ พรที่หนึ่งที่พระองค์ขอกับพระอินทร์ ได้แก่หนึ่งขอพระราชบิดา ทรงอภัยโทษ และรับให้กลับไปครองราชสมบัติตามเดิม พระอินทร์ก็บอกว่าพรข้อที่หนึ่งข้าพระพุทธเจ้ารับ ว่าจะบันดาลให้เป็นไปตามนั้น ข้อที่สองขอพระองค์อย่ามีจิตคิดพอใจในการฆ่าคน คำว่าพระองค์นี้หมายถึงพระราชบิดา ว่าอย่ามีจิตคิดพอใจในการฆ่าคน แม้แต่ว่าคนนั้นจะมีโทษผิดเพียงใดก็ตาม พระอินทร์ก็ขอรับว่าพรนี้ข้าพเจ้าขอประทานให้ ข้อที่สามท่านขออย่างนี้ ว่าขอให้พระราชบิดาจงเป็นที่พึ่งของบรรดาประชาชนทุกทนนา พระอินทร์ก็ทรงพระราชทาน และขอต่อไปว่าขออย่าให้พระราชบิดาประพฤติผิดในประเพณี รู้อำนาจแก่บรรดาสตรีทั้งปวง พระอินทร์ก็ทรงรับว่าอันนี้ก็ได้ ข้อที่ห้าทรงขอต่อไปว่าขอให้บุตรที่พลัดพรากจากกันไปนั้นมีอายุยืนนาน และได้กลับมาครองราชย์สืบต่อไปพระอินทร์ทรงยิ้ม ว่าข้อนั้นเป็นของไม่ยาก ข้าพระพุทธเจ้าขอประทานให้ ข้อที่หกพระองค์ขอต่อไปว่าขอให้อาหารอันเป็นทิพย์จงบังเกิดมี นับตั้งแต่วันที่ข้าพระองค์กลับก็สู่พระนคร พระอินทร์ก็ทรงประทานพรว่าข้อนี้ไม่ยากข้าพระเจ้าให้ ข้อที่เจ็ดพระเวสสันดรได้ขอต่อไปว่าขอให้ได้โอกาสบริจาคทานสิ่งของทั้งปวง ไอ้ของที่จะให้ทานนี้ให้สามารถจะให้ได้ไม่มีการหมดไม่มีการสิ้น เป็นอันว่าแล้วก็ขอให้จิตใจจงเกิดความไม่เกิดความเสียดายนะ หมายความให้ไปแล้วไอ้ความเสียดายในภายหลังจงอย่าบังเกิดมี ในข้อนี้พระอินทร์ก็ทรงประทานพรว่าข้อนี้ข้าพเจ้าก็ขอให้สัญญา ว่าขอให้เป็นไปตามนั้น นี่พรที่8ที่พระเวสสันดรต้องการก็ขอให้เสด็จเข้าสู่สวรรค์นะไหม ถ้าเมื่อเวลาตายขอไปสู่สวรรค์ชั้นดุสิตตามลำดับ จนกว่าจะบรรลุ สำเร็จพระสัมมาสัมโพธิญาณ ไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารต่อไปอีก นี่หมายความว่าชาตินี้ถ้าตายไปแล้วนะ ขอไปอยู่สวรรค์ชั้นดุสิต และก็ไม่ต้องมาเกิดเป็นมนุษย์อีก จนกว่าจะถึงวาระที่จะบรรลุอภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณ ชาตินั้นจึงจะมาเกิดเป็นคน พระอินทร์ก็ยิ้มแล้วก็ตอบว่าข้อนี้ก็ขอรับเช่นเดียวพระเจ้าค่ะ เป็นนั้นว่าเมื่อพระอินทร์ได้ทรงสดับแล้วก็ทรงรับรองว่า พรทั้ง8ประการที่พระองค์ทรงขอมานี้ ข้าพระพุทธเจ้าขอรับประวาระ ว่าพรนี้จะสำเร็จผลแก่พระองค์ทุกอย่างตามที่ต้องการ และก็ทรงตรัสไปว่าในไม่ช้าพระราชบิดาก็จะเสด็จมาที่นี่ ขออวยพรให้ท่านจงสำเร็จสมความปรารถนาตามที่ต้องการจงทุกประการเถิด แล้วพระอินทร์ก็อำลาพระเวสสันดรและพระนางมัทรีเสด็จหายเป็นอากาศ ตอนนี้ตามพระบาลีท่านบอกว่าจบกันสักบับ สักบับเป็นการที่เกี่ยวเนื่องกับพระอินทร์ ต่อมาท่านบอกว่าเป็นกันมหาราช กันมหาราชนี่ก็น่ากลัวจะเป็นกันของใครนะของพระราชบิดา เป็นว่าเมื่อตาทาตาเท่าชูชก พาสองกุมารเดินทางทุรกันดารมารวมระยะทางได้ประมาณ60 โยชน์ ธรรมดาเทวดาทั้งหลายได้เฝ้าอภิบาล พระกุมารทั้งสองตลอดทาง เวลาที่พระอาทิตย์ตก ตาชูชกแกผูกสองกุมารไว้ที่กอไม้ ใช่ไหม แกผูกสองกุมารไว้ที่โคนไม้ ส่วนแต่ตัวแกขึ้นไปผูกเปลนอนอยู่บนข้าคบไม้ดูสิไหมล่ะ เสือจะกินตายสารจะกินตายจาชูชกไม่แปลก เพราะเกรงแกก็เกรงภัยอันตรายจะมีกับแก แต่ได้ว่าทุกราตรีคือเวลากลางคืนนะทุกคืน นี่เรื่องของเทวดานะ เวลากลางคืนทุกคืนก็มีเทพบุตรองค์หนึ่ง จำแลงแปลงตัวมาเป็นพระเวสสันดร แล้วก็มีนางเทพธิดาองค์หนึ่งแปลงตัวมาเป็นพระนางมัทรี มาถึงก็แก้เชือกพระกุมารทั้งสองออก แล้วก็บริกรรมมีการบีบมีการนวด มีการประเล้าประโลมพูดให้ชื่นใจ ให้ทรงสนทนาให้อาบน้ำชำระร่างกาย แล้วเอาอาหารทิพย์ให้เสวยซึ่งมีรสเลิศ นี่ดูตรงนี้บรรดาญาโยมพุทธบริษัท ขึ้นชื่อว่าความดีของคนก็ต้องเป็นความดี ใช่ไหม ท่านทั้งสองนี้ที่ต้องโทษทุกข์ทรมาน ก็เพราะว่าเป็นกฎของกรรมเดิม ในชาติก่อนท่านเป็นเด็ก แล้วก็ชูชกเป็นควายหวังว่าบรรดาญาโยมทั้งหลายคงจำได้ ได้เจ้าควายแก่นี่ไม่กินข้าวกล้าเมื่อบิดามารดาดุว่าบ่อยๆ ท่านก็จับควายแก่เข้ามามัดผูกกับต้นไม้แล้วก็เฆี่ยนก็ตี นี่ตอนนี้กรรมมันเข้ามาสนอง คือชูควายตัวนั้นก็มาเกิดเป็นชูชก เด็กทั้งสองคนลูกชาวนาก็มาเกิดเป็นกัณหาและชาลี นี่ตอนนี้ถ้าเราจะไปโทษชูชกว่าแกใจร้ายมันก็ร้ายไม่ได้เหมือนกัน เพราะว่าเป็นเรื่องของอดีตกรรมกรรมในอดีต ที่ส่งผลมาให้คนทั้งสามมาเข้ามาพบกัน กรรมนั้นก็บันดาลให้ชูชกกลายเป็นคนดุร้าย และก็กุมารทั้งสองซึ่งเป็นลูกของมหากษัตริย์กลับมาต้องถูกทรมานอย่างไร้มนุษยธรรม คือคนธรรมดาธรรมดาเนี่ยเขาทำไม่ได้แต่ชูชกทำได้ ตอนนี้ขบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายฟังไปแล้วก็จงคิดไว้ด้วยนะ ว่ากรรมที่เป็นกุศลก็ดีกรรมที่เป็นอกุศลก็ดี ย่อมให้ผลเป็นเศษแก่เราทั้งสองอย่างในสมัยที่เกิดเป็นมนุษย์ ถ้าเราไปเกิดในอบายภูมิคือเป็นสัตว์นรกก็ดี เป็นเปรตก็ดีเป็นอสุรกายก็ดีเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ดี กรรมทั้งสองรายการนี้ย่อมให้ผลย่อมตามให้ผลเพียงแค่อย่างเดียว คือกรรมที่เป็นอกุศลให้ผลเป็นทุกข์หาความสุขจริงไม่ได้ แต่ตอนนี้มากรรมอีกประเภทหนึ่งกรรมที่เป็นกุศล ก็ให้ผลเป็นสุขอย่างเดียวในสมัยที่เราเกิดเป็นเทวดาหรือเป็นพรหมหรือไปนิพพาน แต่เวลาที่เรามาเกิดเป็นมนุษย์นั้นเศษกรรมทั้งสองประการให้ผลทั้งสองอย่าง บางครั้งกรรมที่เป็นกุศลให้ผลเราก็มีอารมณ์ใจเป็นสุข ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็มีแต่ความปลอดโปร่งด้วยประการทั้งปวง ถ้าขณะใดกรรมที่เป็นอกุศลให้ผลก็มีผลเป็นทุกข์ อย่างท่านกัณหาและชาลีทั้งสอง เกิดเป็นลูกกษัตริย์เพราะกรรมที่เป็นกุศลให้ผล ตามที่องค์สมเด็จพระทศพลบรมศาสดาตรัสไว้ในเรื่องราวของพระเนมิราช ว่าบุคคลที่จะเกิดเป็นกษัตริย์ได้เพราะอาศัยพรหมจรรย์อย่างอ่อน คนที่จะเกิดเป็นเทวดาหรือพรหมได้ก็เพราะอาศัยพรหมจรรย์อย่างกลาง คนที่จะไปนิพพานได้ก็เพราะอาศัยพรหมจรรย์อย่างละเอียดคือสูงสุด นี่เป็นนั้นว่าท่านทั้งสองคือกัณหาและชาลี ท่านมาเป็นลูกของกษัตริย์ได้ก็เพราะความดีที่เคยทรงบำเพ็ญพรหมจรรย์ ได้แก่การรักษาอุโบสถศีล มาเป็นลูกของกษัตริย์จัดว่าเป็นคนชั้นสูง มีบุญญาธิการมากแต่ขณะนั้นเดียวขณะนั้นนั่นเองไอ้กรรมที่เป็นอกุศลที่ตีควายก็มาดลใจ ให้ควายที่มาเกิดมาเป็นคนกลับมาแก้แค้นนี่ละบรรดาท่านพุทธบริษัท ฟังไปแล้วก็นึกถึงเรื่องนี้มาด้วย เป็นว่าขณะที่กรรมที่เป็นอกุศลให้ผลเนี่ยกรรมที่เป็นกุศลก็พร้อมที่จะมาทนุถนอมเช่นเดียวกัน คือว่าเป็นเหตุให้เทวดาองค์หนึ่งกับนางเทพธิดาคนหนึ่งองค์หนึ่ง แปลงเป็นพระเวสสันดรแล้วก็แปลงเป็นพระนางมัทรี แม่แก้เชือกออกในขณะที่ชูชกขึ้นบนยอดไม้แล้ว แล้วก็ทำการนวดคว่ำนวดฟันขั้นบาทา แล้วก็พยายามบันดาลให้ความเจ็บทั้งหลายที่มีในกายาที่ถูกชูชกมัดกระฉุดกระชาก ลากเอาไปให้ข้อมือทั้งสองมันก็ไม่ไหวแขนทั้งสองมันก็ไม่ไหว ถ้าเดินไม่ทันใจตาชูชกกันก็ตี ร่างกายทั้งเจ็บทั้งแตกทั้งบวม แต่ก็เป็นอันว่าอาศัยอานุภาพของเทวดาและนางเทพธิดานี้ สามารถให้ทำให้พระวรกายของสองกุมารดีตามปกติ และก็คิดว่าคงจะดีต่อไป นั่นคือวันเวลาใดที่ถูกตาชูชกเกตี ความเจ็บปวดประเภทนี้จะต้องไม่มีกับท่านทั้งสองพระเทวดาคอยรักษา เล่ากันต่อไปว่าท่านมาบริการโนดฟันขันบาทาแล้ว ก็ให้สรงน้ำชำระร่างกายเสวยอาหารอันเป็นทิพย์ที่มีรสเลิศ สำหรับอาหารอันเป็นทิพย์นี้ให้เสวยครั้งเดียวก็สามารถจะอิ่มไปได้ตลอดวัน น้ำท่าก็ไม่อยากอุจจาระปัสสาวะมันก็ไม่ปวด นี่ก็ความโหยหิวก็ไม่ปรากฏมีแต่ความสดชื่น สำหรับเรื่องอาหารทิพย์นี่บรรดาท่านพุทธบริษัท อาตมาก็ขอยืนยัน ว่าเป็นเรื่องจริง ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่านี่ไม่ใช่เรื่องฌานสมาบัติ เป็นเรื่องปกติธรรมดาของบุคคลที่เคยปฏิบัติธุดงค์อยู่ในป่าลึก ทุกท่านจะต้องมีกิจประสบเหมือนกัน นั่นคือในสถานที่นั้นไม่มีอะไรทั้งหมด เราก็ไม่มีคนจะบิณฑบาต ไม่มีอาหารจะบริโภคก็ต้องอาศัยต้นไม้ คำว่าอาศัยต้นไม้ก็คืออาศัยรุกขเทวดา ไปบิณฑบาตถ้าว่าวันไหนใจเราไม่ดีเทวดาเขาก็ไม่ให้กิน พอใจดีขึ้นมาเมื่อไรเทวดาก็ให้กินเมื่อนั้น ตอนนี้ละบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน ก็ปรากฏว่าเขาเมื่อเราเอาอาหารทิพย์มาใส่บาตร จะมากก็ตามจะน้อยก็ตาม ปรากฏว่าฉันเข้าไปมันพอดีพอดีเสมอ เมื่อฉันเข้าไปแล้วก็มีแต่ความสดชื่นเบิกบานตลอดวัน น้ำท่ามันก็ไม่ค่อยอยากจะดื่ม มีความสดชื่นดีกว่าอาหารธรรมดา เป็นว่าเอาอันมันว่าวันทั้งวันไอ้การรู้สึกว่าเราจะขาดอาหารนี่มันไม่มี นี่อาหารทิพย์มันเป็นอย่างนี้นะบรรดาญาติโยมพุทธบริษัท เอาคุยกันต่อไปว่าหลังจากให้บริโภคอาหารมีรสเลิศแล้ว เทวดาทั้งสองที่แปลงเป็นพระเวสสันดรและพระนางมัทรี นะ ก็ประดับประดาเครื่องตกแต่งให้สวยสดงดงาม และให้บรรทมเหนืออาสนะอันนุ่มนวล และจนกระทั่งรุ่งสว่างเทวดาทั้งสองก็กลับไปที่อยู่ หายไป ตามเดิมตาม แล้วก็เสาวันมาผูกไว้เหมือนกับที่ตาชูชกผูกไว้ก่อน แล้วบอกว่ากลางวันเป็นของเขานะลูกนะ กลางคืนเป็นของพ่อและของแม่ ที่เมื่อเทวดาหายไปพระกุมารทั้งสองนี้ปราศจากภัยพิบัติทุกประการ ครั้นสว่างตาชูชกกันสว่างแล้วตาชูชกก็ลงจากต้นไม้ ถวายน้ำและไม้สีฟันกับทั้งสองกุมารแล้วให้เสวยผลไม้ตามที่หาได้ คราวนั้นชูชกพาสองกุมารทั้งสองไป ก็มาลุถึงทางสองแพร่ง ทางหนึ่งไปเมืองกลิงครัฐ อีกทางหนึ่งไปเมืองเชกุดร ตาชูชกจะไปเมืองกลิงครัฐแต่ว่าเทวดาดลใจ ให้เข้าใจทางผิดไป แกก็เลี้ยวตัดทางไปทางเมืองเชกุดร พอล่วงเวลาครึ่งเดือนก็บรรลุถึงชานพระนคร เป็นว่าตอนท้ายนี้รีบนิดบรรดาท่านพุทธบริษัทเกรงว่าจะไม่เข้าจุด เป็นอันว่าในตอนนี้ก็เป็นหมดเวลาเสียแล้วในบรรดาท่านพุทธบริษัท เข้าเขตถึงชานเมืองเชกุนดรแล้วตอนนี้เป็นพระนครของพระเจ้าปู่ จะเรื่องราวนี้จะเป็นยังไงต่อไปขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายรับฟังในวันหลัง สำหรับวันนี้หมดเวลาเสียแล้วขอลาก่อน ขอบรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระชินวรทุกท่าน จงมีแต่ความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผล หากพึงประสงค์สิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นสมความปรารถนาจงทุกประการสวัสดี